มโหสถชาดก จิตรกรรมฝาผนังที่ประดับไว้อย่างยิ่งใหญ่ในพระอุโบสถวัดพระเชตุพน หนึ่งในจิตรกรรมที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว และแสดงให้เห็นถึงปัญญา
พระมโหสถชาดกเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ เน้นในเรื่องของปัญญาบารมี ที่นี่เนี่ยเขียนตั้งแต่ต้นจนจบถ้าเป็นที่อื่นจะนิยมเขียนเป็นส่วนหนึ่งของทศชาติ
พระอุโบสถวัดพระเชตุพน สถานที่ที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ ศิลปะ วัฒนธรรม และภูมิปัญญาจากสมัยบรรพบุรุษ มรดกที่บรรพบุรุษเหลือไว้ให้เรา ได้บอกเล่าอะไรกับเราบ้าง
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการมหัศจรรย์วัดโพธิ์นะครับ วันนี้อยู่กับผมยอดทีวัชชูรัตน์ในสัปดาห์นี้ก็ยังชวนคุณผู้ชมไปตามรอยพระอุโบสถของวัดโพแห่งนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจิตรกรรมฝาผนังของที่นี่ที่ได้ร้อยเรียงเรื่องราวแห่งพระพุทธศาสนาเอาไว้ โดยสิ่งที่เราจะไปคุยกันนั้นทั้งน่าสนใจ แล้วก็แฝงไปด้วยแนวคิดในการใช้ชีวิตมากมายเลยนะครับแต่จะเป็นเรื่องอะไรแล้วอยู่ส่วนไหนของพระอุโบสถนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมกันครับ
ผนังพลถลกเรื่องสร้างสมภารพระนา มโหสถพิสดารนิทานที่ท่อง ราคาข้าธนสารประสาทช่างฉลุเฮยกสาบสับนับละห้อง จ่ายจ้างรางวัล
ในครั้งที่แล้วเราได้เรียนรู้ถึงภาพจิตรกรรมฝาผนังที่เกี่ยวกับเอตทัคคะไปแล้วนะครับ แต่ในวันนี้ก็ยังมีอีกเรื่องราวที่น่าสนใจก็คือเรื่องที่เกี่ยวกับพระมโหสถชาดก หรือพระมหาอุมังคชาดกครับ เรื่องนี้จะน่าสนใจอย่างไร เดี๋ยวเราไปปูพื้นความรู้กันก่อน กับอาจารย์สานติภักดีคำผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์ไทยครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
เชิญอาจารย์มาให้ความรู้ด้วยนะครับเกี่ยวกับจิตรกรรมฝาผนังครั้งที่แล้วเราคุยเรื่องเอตทัคคะกันไป
ครับ ครับ ครับ
ครั้งนี้เกี่ยวกับเรื่องของมโหสถชาดกฮะ
ครับ
หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบว่ามันเกี่ยวกับเรื่องอะไร อธิบายคร่าวๆให้ฟัง
คือเหนือกรอบของ ผนังของในส่วนของประตูกับหน้าต่าง
ครับ
ของพระอุโบสถวัดพระเชตุพนขึ้นไปเนี่ยนะครับก็เขียนเป็นจิตรกรรมฝาผนังซึ่งมีที่มามาจากเรื่องของมโหสถชาดกทำไมถึงเลือกเขียนเรื่องเกี่ยวกับชาดกจริงๆแล้วชาดกเป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่ ช่างไทยโบราณ
ครับ
นะครับนิยมนำมาเขียนในจิตรกรรมฝาผนังตั้งแต่โบราณละทีนี้เรื่องของชาดกที่นิยมนำมาเขียนโดยทั่วๆไปอันนี้ต้องบอกว่าโดยภาพรวมทั่วๆไป
ครับ
นะครับโดยภาพรวมทั่วๆไปที่นิยมนำมาเขียนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ ทศชาติชาดก
อืม
นะครับทศชาติชาดกก็คือเรื่องของพระเจ้านะครับหรือพระพุทธเจ้าโบราณเราใช้คำว่าพระเจ้าซึ่งหมายถึงพระพุทธเจ้าก็ได้
ครับ อืม
นะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่เราเรียกว่าพระเจ้าสิบชาติ
ครับ
นะครับหรือทศชาติชาดกซึ่งจริงๆทศชาติชาดกเนี่ยนะครับเป็นส่วนหนึ่ง
อืม
ของชาดกเท่านั้นเอง
อ๋อครับ
นะครับเพราะว่าชาดกจริงๆเนี่ยนะครับมีจำนวนมากกว่านี้
อืม
นะครับถ้าเอาตามตัวคัมภีร์ที่เราเรียกว่าตัวนิบาตชาตกะหรือนิปาตชาตกะหรือนิบาตชาดกเนี่ยนะครับนิบาตชาดกจริงๆที่อยู่ในพระไตรปิฎกเนี่ยนะครับเอ่อเป็นเรื่องราวที่มีตัวคาถาเนี่ยนะครับรวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดเนี่ยห้าร้อยสี่สิบเจ็ดชาติ
ครับ อืม
นะฮะก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นชาดกทั้งหมดห้าร้อยสี่สิบเจ็ดเรื่องนะครับ
แต่ส่วนใหญ่จะเข้าใจว่ามีแค่สิบชาติก็คือทศชาติ
แต่แต่ส่วนใหญ่เราจะมักจะเน้นในเรื่องของสิบพระชาติสุดท้ายแต่ว่าเรื่องที่เป็นชาดกเนี่ยนะครับตัวที่อยู่ในพระไตรปิฎกจริงๆเนี่ยมีเฉพาะแค่ตัวบทร้อยกรองคือตัวคาถานะครับแต่เรื่องที่เรามารู้จักกันว่าเป็นเรื่องอย่างนั้นเป็นเรื่องอย่างนี้พระโพธิสัตว์เสวยชาติเป็นอย่างโน้นอย่างนี้แล้วก็มีเนื้อหาเนี่ยนะครับอันนี้มันปรากฏอยู่ในคัมภีร์ในชั้นที่เราเรียกว่าอรรถกถาชาดก
ครับ ครับ
นะครับหรือที่ชื่อในภาษาบาลีเรียกว่าชาตกัตถกถานะครับก็คือพูดง่ายๆว่าชาดกอรรถกถา
ครับ
นะครับซึ่งชาดกอรรถกถานี่แหละคือ
คือการอธิบาย
ตัวเรื่อง ใช่ครับก็คือส่วนที่แต่งหรือส่วนที่นำเนื้อเรื่องเนี่ยมาอธิบายตัวคาถาเหล่านั้นแล้วเรื่องราวเหล่านี้ก็คือเรื่องซึ่งกลายมาเป็นเรื่องที่คนไทยเรารู้จักกันแต่ว่าพอมาถึงรุ่นหลังก็คือรุ่นอยุธยาเนี่ยที่เราเห็นนิยมกันมากๆก็จะเป็นเรื่องของทศชาตินะครับแล้วคติอันนี้ก็สืบมาจนถึงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์
ครับ อืมซึ่งส่วนใหญ่ในทศชาติชาดกจะนำมาถูกสร้างไว้ในจิตรกรรมฝาผนังซะส่วนใหญ่ถูกไหมครับ
ใช่ครับก็คือ เรื่องที่เรามักจะนำมาเขียนเนี่ยนะครับก็จะเน้นมหานิบาตชาดกซึ่งเป็นสิบชาติสุดท้ายแต่จริงๆถ้าถามว่าคนไทยรู้จักเรื่อง
ครับ
ชาดกแล้วเรานำมาทำเป็นภาพนะครับทำเป็น
อืม
ไม่ว่าจะเป็นภาพสลักก็ดีเป็นจิตรกรรมก็ดีเนี่ยเราพบตั้งแต่เมื่อไหร่จริงๆเราพบตั้งแต่สมัยสุโขทัย
ครับ
นะฮะก็คืออย่างตัวคัมภีร์ชาดกเนี่ยนะครับมีการกล่าวถึงตั้งแต่ในจารึกสมัยสุโขทัยแล้วก็ในยุคหนึ่งเนี่ยนะครับก็มีการนำเอาเรื่องของชาดกมาทำเป็นจารึกแล้วก็มีภาพประกอบด้วย
อืม ครับ
อยู่ในอุโมงค์
อืม
นะฮะ ของวัดศรีชุม
ครับ
ที่สุโขทัยเป็นแผ่นศิลา
อา ครับ
นะครับจารึกไว้บน บน พูดง่ายๆว่าเป็นเพดาน
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเวลาเวลาดูเนี่ยต้องเดินถอยหลังแล้วก็ภาพจะเขียนตามแนวของช่องบันได
ครับ อืม
ซึ่งเดินขึ้นไปตรงองค์พระ
แล้วเรื่องของมโหสถชาดกที่เราจะคุยกันวันนี้ล่ะครับ
ครับ
ในของวัดโพนี่มีอะไรที่แตกต่างจากที่อื่นบ้างแล้วความสำคัญที่จะต้องมีไว้คืออะไร
ความต่างอันหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยก็คือที่นี่เนี่ยเขียนตั้งแต่ต้นจนจบ
อื
นะฮะในขณะที่ถ้าเป็นที่อื่นนะครับในจิตรกรรมฝาผนังของวัดอื่นโดยทั่วไปเนี่ยนะครับจะนิยมเขียนเป็นส่วนหนึ่งของทศชาติ
ครับ
แล้วเรื่องที่เล่าเนี่ยนะครับก็จะเล่าเฉพาะเรื่องที่เป็นตอนสำคัญของมโหสถชาดก
อืม
นะครับก็คือเรื่องของพระมโหสถชาดกห้ามทัพของพระเจ้าจุลนี
อืม
นะครับกับอีกตอนหนึ่งก็คือตอนที่พระมโหสถนะครับยกแกว่งพระขันเพื่อที่จะขู่พระเจ้าจุลนีในอุโมงค์
ครับ ครับ
แต่ที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม
ทั้งเรื่องเลย
ทั้งเรื่องฮะก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าเดินดูในพระอุโบสถเนี่ยเราก็จะเห็นเรื่องของพระมโหสถเนี่ย
ครับ อืม
นะครับตั้งแต่ต้นจนจบเลย
แล้วทำไมถึงต้องทำทั้งเรื่องในวัดโพธิ์ฮะ
คือจริงๆเข้าใจว่าประเด็นหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของพระมโหสถชาดกเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ เน้นในเรื่องของปัญญาบารมี
อืม
นะครับคือความต่างก็คือว่าที่นี่เนี่ยนะครับ ประการที่หนึ่งวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเนี่ยเดิมชื่อวัดโพธาราม
ครับ
ซึ่งหมายถึงวัดต้นโพซึ่งคำว่าต้นโพเนี่ยก็คือต้นไม้แห่งการตรัสรู้
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีคติเหล่านี้ที่ไปเกี่ยวพันกับในเรื่องของปัญญาบารมีเพราะว่าการที่พระพุทธเจ้าจะ
ครับ
ตรัสรู้นะครับพระสัมมาสัมโพธิญาณได้เนี่ยก็ต้อง ใช้ปัญญาบารมีในการที่นำไปสู่การตรัสรู้ด้วยคือความเป็นปัญญาบารมี
อืม
นะครับอันนี้จะเป็นตัวที่ไปเกี่ยว
มันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่วัดโพธิ์ทำด้วยสิ่งที่เรื่องราวนี้
ครับ ใช่ครับ
สืบเนื่องกันด้วย
แล้วก็จริงๆเราก็จะเห็นว่าวัดโพนั้นถ้าถ้ามองโดยภาพรวมนะครับรัชกาลที่สามก็ตอนที่ทรงบูรณะปฏิสังขรณ์เนี่ยก็เป็นในเรื่องของ เกี่ยวข้องกับในเรื่องของปัญญา
อืม
นะครับเป็นหลักไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศิลาจารึกเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็เป็นพระราชกุศลซึ่งให้ความรู้เป็นธรรมทาน
ครับ ครับโอ้โหฟังเรื่องราวเท่านี้ก็น่าสนใจถ้าไปดูรูปภาพก็คงจะได้เห็นภาพมากขึ้น
นะครับ ครับ ครับ
แล้วก็คุณผู้ชมน่าจะได้ประโยชน์กันด้วยเดี๋ยวเราชวนคุณผู้ชมไปดูข้างในกันพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ
ครับ ครับได้ครับ
เชิญครับ
ครับ
ผนังด้านทิศใต้ของพระอุโบสถห้องที่หกเล่าถึงประวัติความเป็นมาของพระสาวกเอตทัคคะนามว่า พระปิณโฑลภารทวาชเถระ จารึกพระปิณโฑลภารทวาชเถระ กล่าวถึงเหตุการณ์หนึ่ง ความว่า ขณะนั้นมีเศรษฐีผู้หนึ่งในเมืองราชคฤห์เอาบาตรแก่นจันแดงห้อยไว้บนปลายไม้ไผ่ต่อกันหลายลำปักไว้แล้วว่าใครเป็นพระอรหันต์จงเหาะมาเอาบาตรนี้ไป ฝ่ายพวกเดรัจฉีคือบุรณกัสสปะ และมัคคลีโคสาร และอชิตเกตกัมพลมาขอเศรษฐีว่าท่านจงเหาะขึ้นไปเอาเถิด ครูทั้งสามก็มิอาจเอาบาตรได้ พระปิณโฑลภารทวาชเถระทำปาฏิหาริย์เหาะมาหยิบเอาบาตรไปถวายพระเจ้า พระเจ้าตรัสติเตียนอิทธิปาฏิหาริย์ว่า ใช่วิสัยพระสาวก โดยในครั้งนั้นไม่มีใครสามารถเหาะนำบาตรแก่นไม้จันทน์ลงมาได้ทำให้ชาวเมืองวิพากษ์วิจารณ์ว่าคงไม่มีพระอรหันต์อยู่จริง ซึ่งพระมหาโมคคัลลานเถระกับพระปิณโฑลภารทวาชะกำลังออกบิณฑบาตอยู่ได้ยินเข้า จึงคิดว่าชาวเมืองกำลังดูหมิ่นพระพุทธศาสนาและต้องการให้รู้ว่ามีพระอรหันต์จริงท่านเองก็มีอิทธิฤทธิ์มากที่จะแสดงได้แต่มีใจกว้างจึงยกให้พระปิณโฑลภารทวาชะเป็นผู้แสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ อย่างไรก็ตามด้วยเหตุนี้พระพุทธเจ้าจึงทรงบัญญัติสิกขาบท ห้ามพระภิกษุแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ถ้าฝ่าฝืนจักต้องอาบัติ เมื่อครั้งยังไม่บวชเป็นภิกษุ ปิณโฑลภารทวาชะมีนิสัยโลภตะกละกินจุ จนลูกศิษย์พากันเบื่อหน่ายและทิ้งสำนัก จึงเดินทางไปยังเมืองราชคฤห์ เห็นว่าพระพุทธเจ้าและภิกษุสงฆ์ได้ลาภสักการะภัตตาหารอุดมสมบูรณ์จึงขอบวชด้วยประสงค์จะได้อาหาร เมื่อบวชแล้วถือเอาบาตรขนาดใหญ่เที่ยวบิณฑบาตจนเต็มต่อมาพระพุทธเจ้าใช้อุบายวิธีอบรมให้ท่านตั้งอยู่ในความรู้จักประมาณในการบริโภคบำเพ็ญเพียรวิปัสสนา ไม่นานจึงบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้อภิญญาหกและสมาทานธุดงค์ถือวัดอยู่ป่าทำให้มีความปรารถนาน้อยสันโดษปรารภความเพียรสมบูรณ์ด้วยสติปัญญาสมาธิ เมื่อท่านไปที่ใดมักเปล่งสีหนาทว่า ใครมีความสงสัยในมรรคผลผู้นั้นจงถามเราเถิด จึงได้เป็นเอตทัคคะ ด้านผู้บรรลือสีหนาทหรือผู้มีดำรัสอันเป็นที่น่าเกรงขามของคนทั้งปวง คุณธรรมที่ชาวพุทธควรยึดถือเป็นแบบอย่างนั้นคือ การตั้งอยู่ในความประมาณ ถึงแม้ท่านจะเคยมีนิสัยโลภ ตะกละกินจุ แต่เมื่อได้รับการอบรมจากพระพุทธเจ้า ท่านจึงได้ตั้งอยู่ในความประมาณ จนหมดสิ้นความปรารถนาที่เคยมี นำมาซึ่งความสมบูรณ์ด้วยสติ สมาธิ และปัญญาในที่สุด
และตอนนี้เราก็อยู่ในพระอุโบสถของวัดโพแล้วนะฮะจะชวนคุณผู้ชมแล้วก็อาจารย์ให้อธิบายให้ฟังด้วยว่ามโหสถชาดกนะฮะที่เกิดขึ้นในจิตรกรรมฝาผนังตรงนี้เนี่ยเริ่มต้นจากตรงไหนครับอาจารย์
ครับ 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 ตัวจิตรกรรมฝาผนังของวัดพระเชตุพนในเรื่องของมโหสถนะครับก็คือส่วนที่เป็นด้านบน
ครับ อืม
นะฮะคือเหนือกรอบประตูขึ้นไป
นี่ฮะเราเห็นกรอบประตูก็คืออยู่ข้างบนนี้ทั้งหมด
ใช่ครับ ใช่ครับก็คืออยู่ข้างบนนี้ทั้งหมดโดยภาพแรกหรือตอนต้นของเรื่องเนี่ยนะครับก็จะอยู่ตรงผนังทางด้านทิศตะวันออก
ครับ
นะครับแล้วก็เริ่มเรื่องที่ผนังทิศตะวันออกเนี่ยแต่เป็นมุมทางด้านทิศเหนือ
มุมทิศเหนือ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าประตูมา
เราเข้าประตูมาแล้วหันหน้าออกนอกประตูเนี่ย
ที่ ก็คือหันออกทางประตูเนี่ยนะครับภาพจะอยู่มุมด้านซ้าย
ซ้ายมือ
ซ้ายมือของเรานะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นตั้งแต่ตอนที่พระมโหสถเนี่ย
ครับ
นะครับมาเกิดนะครับเป็นลูกของมาเป็นบุตรของเศรษฐี
อืม ครับ
นะครับแล้วก็เราก็จะเห็นรูปของ
อืม
พระอินทร์นะครับเอา
ครับ
ยาวิเศษนะครับมาใส่ไว้ในมือของพระมโหสถ
นั่นคือที่มาของชื่อด้วยไหมอาจารย์
ตั้ง อันนั้นก็คือที่มาของชื่อว่า
อ๋อ
ท่านถึงชื่อว่ามโหสถนะฮะ
แล้วเวลาเราดูรูปบนฝาผนังเนี่ยเราจะต้องเรียงตามไหนฮะวนเข็มนาฬิกาทวนเข็มหรือว่าเราดูยังไงครับอาจารย์
ครับ ครับ คือปกติถ้าเป็นของจิตรกรรมไทยนะครับเราจะนิยมเขียนตาม
อืม
การที่เดินเวียนในลักษณะที่เราเรียกว่าทักษิณาวัตร
ทักษิณาวัตร
นะครับก็คือเดินเวียนขวาจากตรงนั้นนะครับก็จะเลื่อนมาที่ภาพตรงกลางที่เป็นตัวพระราชวัง
ครับ อืม ตรงกลางนี้เลย ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงพระราชวังเนี่ยก็คือพระราชวังของ
กรุงมิถิลา
กรุงมิถิลา
อืม
นะครับเพราะว่า ในเรื่องนี้ก็จะต่อเนื่องกันพอหลังจากนั้นพอมาตรงกลางเนี่ยนะครับก็จะเข้าวังก็จะเห็นว่าเริ่มมีการเปลี่ยนก็ยังเห็นเป็นเด็กไว้จุกอยู่
ครับ ครับ ก็เริ่มมีรถม้ามาแล้วนะ
แล้วก็มีมีเครื่องทรงนะที่คล้ายเครื่องทรงกษัตริย์แต่ว่าไม่เท่า
อ๋อ ครับ
นะครับเพราะว่ามโหสถเนี่ยไม่ไม่ได้มีฐานะเป็นพระโอรสจริงๆตั้งแต่ตอนที่พระมโหสถประสูติหรือเกิดเนี่ยนะครับพระเจ้าวิเทหราชเนี่ยนะครับทรงพระสุบินพราหมณ์ในราชสำนักหรือพวกปุโรหิตในราชสำนักเนี่ยก็ทำนายไว้แล้วว่าจะมีผู้มีปัญญามาเกิด
ครับ
นะครับซึ่งพระเจ้าวิเทหราชก็อยากจะให้เข้ามารับราชการ
อ๋อ
นะฮะมาเป็นนักปราชญ์ในราชสำนักนะครับแต่ว่า พราหมณ์เหล่านี้หรือพวกปุโรหิตเหล่านี้ก็จะมีสี่คน
ก็มาขัดแข้งขัดขา
นะครับก็ก็จะมาคอยกันไว้ก่อน
ครับ
บอกตีกันไว้ก่อนว่า
อืม
ยังเด็กบ้างยังไม่รู้ความบ้างอะไรต่างๆก็ก็มีภาพอยู่ฮะเพราะฉะนั้นภาพตรงกลางเนี่ยก็คือพระเจ้าวิเทหราชจะเห็นว่าอยู่อยู่
ครับ มันมีภาพอยู่ใช่ไหมฮะเรื่องนี้อาจารย์ ครับ อ๋อนี่คือพระมหากษัตริย์อยู่ตรงกลาง
ใช่ครับแล้วก็ตรงนั้นก็คือวัง
ครับ
มิถิลา
แต่ยังอยู่ในช่วงวัยเด็กทั้งหมดเลย
ก็คือตรงนี้จะเป็นภาพตอนเด็ก
ในแผ่นนี้ ครับ
ในท้ายที่สุดเนี่ยนะฮะก็ขัดพวกปุโรหิตทั้งสี่ขัดไม่ได้ละ
อ๋อ
อ่าก็ต้องเชิญให้พระมโหสถเนี่ยเข้าวังอ่าเข้าวังแต่ก่อนหน้านั้นนะพระมโหสถก็แสดงปัญญาหลายอย่างแล้ว
รับราชการ มาโดยตลอด
นะฮะมาโดยตลอดเพราะว่าอย่างที่บอกว่าจริงๆพระมโหสถเนี่ยแสดงในเรื่องของปัญญาบารมี
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นก็จะใช้ปัญญาในการตัดสินคดีความอะไรต่างๆนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเริ่มมาเป็นเรื่องของพระมโหสถก็เริ่มเข้ามารับราชการ
ครับ เริ่มรับราชการ
นะครับ
แล้วในผังทิศใต้นี่มีอะไรที่น่าสนใจ
แล้ว ทางด้านทิศใต้เนี่ยนะฮะก็จะเป็นภาพตอนที่พระมโหสถนะครับได้แต่งงาน
แต่งงานแล้ว
นะฮะกับนางอมราซึ่งก็จริงๆถ้าเราไปอ่านในตัวเรื่องนะฮะตรงนี้ก็จะสนุกเพราะว่า
ครับ อืม
ตอนที่พระมโหสถหาภรรยาเนี่ยนะฮะก็อยากได้หญิงที่มีปัญญา
อ๋อก็คือตัวเองก็ฉลาดอยู่แล้วเราก็อยากได้คู่ครองที่ฉลาดด้วย
คือตัวเองฉลาดอ่าก็อยาก ใช่อยากได้ฉลาดคู่ครองที่ฉลาดนะก็ไปเจอนางอมราซึ่งก็จะมีการแลกเปลี่ยนไหวพริบอะไรต่างๆ จุดสำคัญอีกตอนหนึ่งก็คือตอนที่อยู่ด้านหลังขององค์พระประธานก็คือหลังพระพุทธเทวปฏิมากร
ครับ ครับ
ก็คือพระเจ้าจุลนี นะครับซึ่งเป็นกษัตริย์ต่างเมืองนะปรารถนาจะมาตีเมือง มิถิลาเพราะฉะนั้นพระมโหสถก็ต้องใช้กลอุบาย ฝึกอะไรต่างๆหลายอย่าง
ที่บอกว่าเป็นจุดสำคัญก็เพราะว่าต้องอาศัยปัญญาอย่างมาก
ปัญญาในการใช่ครับในการแก้ไขตรงนี้แต่ว่าภาพสำคัญที่สุดเนี่ยจะอยู่มุมด้านล่างที่ที่ตรงด้านหลังพระประธานตรงนั้น
มันเป็นเรื่องท้าทาย ครับ
นะฮะจะเป็นภาพซึ่งปกตินะฮะเป็นภาพสำคัญที่เขาชอบนำมาเขียนในจิตรกรรมตอนที่พระมโหสถเนี่ยกดหัวเกวัตพราหมณ์
ครับ
นะฮะเกวัตพราหมณ์เนี่ยเป็นปุโรหิตของพระเจ้าจุลนีนะเป็นผู้ง่ายๆเป็นกุนซือของพระเจ้าจุลนีแล้วก็วางแผนต่างๆที่จะมาตี
คือ ครับ อืม
เมืองวิเทหราช
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยนะครับก็เหมือนกับว่ามีการลองปัญญากันว่าถ้าใครนะฮะก้มหัวให้อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะฝ่ายนั้นจะต้องยอมแพ้กลับไป
อ๋อครับ
พระมโหสถตอนนี้ก็จะทำอุบายว่าขอดวงแก้ววิเศษ
อืม
นะครับจากพระเจ้าวิเทหราชนะครับมานะครับแล้วก็บอกเกวัตพราหมณ์บอกว่าเขาจะยกให้
ครับ อื
นะซึ่งจริงๆไอ้การยกแก้วสำคัญอย่างนี้ให้เนี่ยจริงๆมันคือเหมือนกับ
ก็คงเป็นไปไม่ได้
มันมันก็คือเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของการยอมแพ้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะโดยโดยแบบนั้นเพราะฉะนั้นเกวัตพราหมณ์ก็ยินดีอยากได้
อ๋อครับ อืม
นะครับก็ปรากฏว่าพอมาเจอกันในภาพเนี่ยจะเห็นเลยว่าพระมโหสถกับเกวัตพราหมณ์พอมาเจอกันนะฮะพระมโหสถก็บอกว่าทำอาจจะยกให้
ครับ อืม
ปรากฏว่าก็แกล้งทำให้แก้วนั้นหลุด
ตกลงไป
ตกลงไปเกวัตพราหมณ์ก็เลยก้มลงไปเก็บ
ก็อยากได้อยู่แล้วเนี่ยก็เลยลงไป
อ่าก็ก็ลงไปเก็บพอก้มลงไปเก็บพระมโหสถก็เลยกดหัวเลย
อ่า กดไว้เลย ก็เสร็จเรียบร้อยชนะ
อ่ากดหัวเกวัตพราหมณ์เอาไว้ไม่ให้ขึ้นมานะครับพวกทหารเนี่ย
ครับอืม อืม
ของฝ่ายพระเจ้าจุลนีเห็นว่าเกวัตพราหมณ์มาก้มหัวให้พระมโหสถตามที่
ก็ต้องถอยทัพกลับหมดเลย
ที่ตกลงกันไว้
ครับ
ทัพพระเจ้าจุลนีก็เลยถอยทัพกลับหมดเลย
อ๋อเป็นอุบายอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้น
เป็นใช่เป็นอุบายอย่างหนึ่งที่ที่นี่มากก็คือเป็นเล่นไหวพริบกัน
ครับ อืม
นะครับ
พอถัดมาทางด้านของทิศนี้
ทางด้านผนังทางด้านทิศเหนือ
ครับ
นะครับอันนี้จะเป็นผนังด้านสุดท้าย
อืม
นะครับของเรื่องก็เริ่มตั้งแต่หลังจากที่ทัพของพระเจ้าจุลนีถอยกลับไปนี่แหละ
ถอยกลับไปละ
อ่าก็ยังยัง
ต้องวางแผนกันใหม่
ยังวางแผนกันใหม่ว่าเอาจะเอายังไงถึงจะตีเมืองมิถิลาให้ได้
อ่า ครับ
นะครับก็เลยวางอุบายบอกว่าอาจจะยกลูกสาวนะครับ
ของพระเจ้าจุลนี
ของพระเจ้าจุลนีเนี่ยให้กับพระเจ้าวิเทหราชนะครับใช้กลศึกที่เราเรียกว่าอุบายหญิงงาม
ครับ ครับ อืม
นะเพื่อที่จะหลอกให้พระเจ้าวิเทหราชเนี่ยไปอภิเษก
ถึงเมืองจุลนี
นะฮะ ถึงเมืองของพระเจ้าจุลนี
ครับ
นะครับเสร็จแล้วก็จะจับตัวพระเจ้าวิเทหะเอาไว้
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็น อุบายของของเกวัตพราหมณ์เหมือนกัน
ที่เขาคิดเอาไว้
ที่คิดเอาไว้
คราวนี้เนี่ยหน้าที่ก็มาตกที่มโหสถละ
นะทีนี้ ทีนี้หน้าที่มาที่มโหสถเนี่ยแล้วก็ฉลาดคล้ายๆกับการใช้ปัญญาของขงเบ้งเหมือนกัน
ครับ อืม
นะฮะก็คือขงเบ้งช่วยให้เล่าปี่ได้นาง ซุนฮูหยิน
ครับ
นะครับในขณะเดียวกันมโหสถก็ใช้ปัญญาลักษณะใกล้เคียงกันเนี้ย
อืม
นะครับก็คือโดยที่บอกพระเจ้าวิเทหราชว่าพระมโหสถจะเดินทางไปเฝ้าพระเจ้าจุลนีนะครับแล้วก็บอกว่าเออจะไปสร้างที่ประทับไปอะไรต่างๆนะครับ
ครับ อืม เหมือนกับไปเตรียมพร้อมรองรับ
ไปเตรียมรองรองรับเอาไว้เสร็จแล้วพระพระมโหสถก็ให้สร้าง
อ่า ครับ
พระราชวังสร้างอะไรต่างๆที่ประทับแล้วก็ให้ขุดอุโมงค์แล้วก็ทางหนี
อ๋อ ครับ
ทางลับเอาไว้
อืมแต่อันนี้เนี่ยเรื่องที่เรื่องนี้พระเจ้าจุลนีไม่รู้
ไม่รู้พระเจ้าจุลนีไม่รู้เพราะฉะนั้น
อ๋อ ครับ
พอพระเจ้าวิเทหราชไปอภิเษกเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าพระมโหสถก็หลอกให้ กษัตริย์
อืม
คือพูดง่ายๆว่าทำอุโมงค์นะครับแล้วก็ไปหลอกเอาบรรดาของมเหสีแล้วก็พระธิดาของพระเจ้าจุลนีลงมาอยู่อุโมงค์
ครับ อ๋อ
พระเจ้าวิเทหราชก็มา
ครับ
แล้วก็พระมโหสถก็จัดให้อภิเษกกัน
อ๋อ
นะครับเสร็จแล้วก็ให้ลงเรือรีบหนีกลับไปกรุงมิถิลา
ครับ
นะครับในขณะเดียวกันพระเจ้าจุลนีนะครับไม่ทราบเรื่องพระมโหสถก็บอกว่าเนี่ยตัวจับเอาไว้แล้วก็พาลงมาในอุโมงค์พระเจ้าจุลนีมาพระมโหสถก็เลยขู่ด้วยพระขรรค์
เออ ครับ อันนี้คือที่มาของมหาอุมังคะชาดกด้วยนะ
ของของที่ชื่อมหาอุมังคชาดกก็เพราะว่าเรื่องของการทำอุบายในเรื่องของอุโมงค์นี่แหละ
อยู่ในอุโมงค์ อืม
นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือในท้ายที่สุดเนี่ยนะครับพระเจ้าจุลนีก็ยอม
ครับ
นะครับแล้วก็ ทำตกลงกันว่าอยากจะให้พระมโหสถเนี่ยมารับราชการกับพระเจ้าจุลนี
ขอตัวเลยขอตัวมาเลยอืม
ขอตัว นะครับแต่ปรากฏว่าพระมโหสถก็บอกว่าก็ยังไงตัวเองก็ต้องกลับไปรับราชการที่มิถิลา
ครับ
นะครับก็จนกระทั่งพระเจ้าวิเทหราชท่านสวรรคตไปแล้ว นะฮะในท้ายที่สุดมโหสถก็ค่อยมารับราชการกับพระเจ้าจุลนี
แล้วเรื่องก็จบลงตรงนี้ไหมฮะ
แล้วเรื่องก็จบลงนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเรื่องราวก็จะจบประมาณนี้อันนี้ผมเล่าเนี่ยแค่แบบย่อๆนะฮะดึงเฉพาะไอ้ตอนสำคัญสำคัญ
อ๋อ ครับ ย่อๆครับ
นะฮะ
แล้วแก่นสารที่เราได้จากเรื่องของมโหสถเนี่ยนะฮะสุดท้ายแล้วบทสรุปทำไมถึงต้องมาอยู่ในอุโบสถนี้แล้วถ้าใครที่เดินทางเข้ามาเรียนรู้อะไรได้บ้างจากเรื่องของพระมโหสถชาดก
คือจริงๆเรื่องของพระมโหสถชาดกนะครับ เป็นเรื่องของการใช้ปัญญาบารมี
อืม
นะฮะเป็นการพูดง่ายๆว่าเป็นพระชาติหนึ่งของพระพุทธเจ้าที่ทรงใช้ปัญญาบารมี
ครับ
ในการแก้ไขปัญหาต่างๆคนในยุคปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ถึงเรามาเนี่ยนะครับมาเรียนรู้เรื่องเก่าเรื่องโบราณก็จริงแต่จริงๆเรื่องเหล่านั้นนะ
อืม
มันเป็นเรื่องที่เราสามารถนำมาสอนตัวเราได้
ครับ
นะครับเราสามารถจะเรียนรู้ได้ว่าเนี่ยคือ วิธีการใช้ปัญญาของคนในยุคนั้นท่านใช้อย่างไรแล้วเราจะเอาปัญญา
ครับ
อย่างนั้นเนี่ยมาแก้ไขเรื่องราวที่เป็นปัญหาในชีวิตเราเพื่อให้เราผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆเหล่านี้ด้วยปัญญาได้อย่างไร
ถ้าอาจารย์จะให้คำแนะนำของคนที่เข้ามาแล้วเนี่ยเขาควรจะต้องเตรียมตัวอะไรมาก่อนไหมครับเพื่อให้เข้าใจอย่างลึกซึ้งมากขึ้น
ครับ คือจริงๆถ้าสนใจอยากจะดูตัวจิตรกรรมนะฮะจริงๆในรายละเอียดของจิตรกรรมมีอะไรหลายอย่างที่น่าสนใจ นะครับแต่ว่าถ้าจะดูเนื้อเรื่องดูอะไรต่างๆเป็นหลักเนี่ยนะครับ ถ้าพอจะอ่านเรื่องย่อนะครับของพระมโหสถเรื่องมโหสถชาดกมาก่อน
ครับ
นะฮะก็จะทำให้เรามาดูแล้วเนี่ยเราได้อรรถรส
อาจจะสนุกมากขึ้น
เราก็จะสนุกมากขึ้นว่าอ๋อตรงนี้คือเหตุการณ์ตรงนี้
อืม
นะครับหรือจะมาดูก่อนแล้วก็
ดูก่อนแล้วก็กลับไปดูก็ได้
เอาหนังสือ มาด้วยก็ได้แล้วก็มาไล่ดูกันก็ได้
ครับ บางทีอ่านมาดูแล้วตรงนี้สวยกลับไปศึกษาต่อแบบนี้ก็ได้
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับและนี่ก็คือเป็นภาพรวมนะครับของเรื่องราวของมโหสถชาดกที่เกิดขึ้นหวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้รับแนวคิดในการใช้ชีวิตแบบนี้โดยใช้ปัญญา
ครับ
นำทางในการใช้ชีวิต
ครับ
แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นด้วยนะครับและนี่คือทั้งหมดของรายการมหัศจรรย์วัดโพวันนี้นะครับผมและอาจารย์สันตินะครับต้องขอลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับ